สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้วันพฤหัส ที่ 30 มีนาคม 2023 นะครับวันนี้จะนำเอา บทอ่านจากธรรมนูญ ด้านพระธรรมเรื่องศาสนจักรของสภาสังคายนาวาติกันที่ 2นะครับมากล่าวกันมาพูดกันนะครับ ในหัวข้อบอกว่าศาสนจักรเป็นเครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์อันนำมาซึ่งเอกภาพและความรอด ก็คัดมาตอนหนึ่งก็บอกว่า ประชากรของพระเป็นเจ้าตามพระสัญญานั้นมีพระคริสต์เจ้าเป็นประมุข ผู้ประทานพระองค์เองเพื่อชดเชยบาปของเรา และทรงกลับคืนพระชนชีพเพื่อบันดาล ให้เรา <coughs> เป็นผู้ชอบธรรมและบัดนี้ พระองค์ได้ทรง รับพระนามประเสริฐกว่านามทั้งหลายทรงครองราชย์ด้วยพระสิริรุ่งโรจน์ในสวรรค์ประชากรของพระองค์พึงพอใจในศักดิ์ศรีและอิสรภาพแห่งการเป็นบุตรของพระเจ้ามีพระจิตประทับอยู่ในดวงใจประดุจในพระวิหาร กฎหมายของประชากรเหล่านี้ได้แก่บัญญัติแห่งความรักดังที่พระคริสต์เจ้าได้ทรงรักเรา จดหมายของ เขาได้แก่อาณาจักรของพระเจ้า ซึ่งพระองค์ทรงเริ่มให้มีขึ้นในโลกและจะดำเนินต่อไปจนกว่าพระองค์จะทรงบันดาลให้สำเร็จบริบูรณ์เมื่อสิ้นพิภพ เมื่อพระคริสต์เจ้าองค์ชีวิตของเราจะเสด็จมา จะทรงปลดปล่อยสรรพสิ่งที่ทรงสร้างขึ้นมาให้พ้นจากความเป็นทาสของความเสื่อมสลายให้กลับมารับอิสรภาพอันรุ่งเรืองอย่างบุตรของพระเจ้าดังนั้น ประชากรของพระผู้ไถ่ตามพระสัญญานี้ แม้ว่าจะไม่ได้ รวมมนุษย์ทั้งสิ้นเข้าไว้ด้วยกันด้วยจริงๆและบางครั้งดูเหมือนว่าจะเป็นเพียงฝูงแกะเล็กๆก็ตามแต่ก็เป็นแหล่งกำเนิดอันมั่นคงที่ก่อให้เกิดเอกภาพและความหวัง และความรอดสำหรับมนุษยชาติพระคริสต์เจ้าทรงตั้งพระศาสนจักรขึ้น เป็นสื่อแห่งชีวิตความรักและความสัตย์จริง พระองค์ทรงใช้พระศาสนจักรเป็นเครื่องมือนำความรอดมาให้ทุกคนทรงส่งพระศาสนจักรไปทั่วโลก ให้เป็นแสงสว่างส่องโลกและเป็นเกลือดองแผ่นดิน ชาวอิสราเอลในสมัยโน้นได้รับนามว่าพระศาสนจักรพระเป็นเจ้าแล้วแต่ตั้งแต่กำลังเดินทางในถิ่นทุรกันดารดังนั้นอิสราเอลใหม่ในยุคปัจจุบันที่แสวงหานครที่ต้องมีมา จะคงอยู่ตลอดไปนั่นคือพระศาสนจักรของพระคริสต์เจ้า เพราะพระองค์ได้ทรงสละพระโลหิตของพระองค์เองขึ้นมาเป็นกรรมสิทธิ์ ได้ประทานพระจิต ให้อย่างเต็มเปี่ยมและจัดหาวิธีการต่างๆที่เหมาะสมไว้ ให้เพื่อจะได้รวมกันเป็นสังคมที่แลเห็นได้ พระเป็นเจ้าทรงเรียกบรรดาผู้มีความเชื่อในพระเยซูเจ้าซึ่งเป็นผู้นำความรอดและก่อให้เกิดเอกภาพและสันติสุข ขึ้นนั้นมารวมกันและทรงสถาปนาขึ้นเป็นพระศาสนจักรเพื่อจะได้เป็นเครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์อันนำมาซึ่งเอกภาพที่บันดาลความรอด ครับพี่น้องก็เป็นสังคายนาวาติกันที่2ในพูดถึงพระศาสนจักรเป็นเครื่องหมาย ศักดิ์สิทธิ์เป็นเครื่องหมายแห่งความรอดและ ได้ กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า ในพระศาสนจักรนั้นคำว่าพระศาสนจักรก็คือ พวกเราซึ่งเป็นคริสตชนนะ ก็รวมเป็นหนึ่งเดียวกันพระศาสนจักรในส่วนของพระศาสนจักรที่อยู่ในโลกนี้ แล้วก็ แน่นอนในพระศาสนจักรที่อยู่ในโลกนี้ก็คือพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงตั้งขึ้น แล้วพระองค์ก็ ทำให้ประชากรของพระศาสนจักรคือพวกเราทุกคนเนี่ย จะได้เจริญชีวิตแล้วก็มีชีวิต อย่างดีด้วยการดำเนินชีวิต ตามสิ่งที่พระองค์ทรงบอกทรงแนะนำทรงสอนก็เป็นพระองค์เองที่ทรงคุ้มครองดูแล และใน เอกสารนี้ก็ยังบอกว่าความจริงพระศาสนจักรก็เริ่มมีมาแล้วตั้งแต่สมัยโบราณโบราณตั้งแต่สมัยชาวอิสราเอล รอนแรมอยู่ในทะเลทรายอะไรต่างๆก็เรียกพระศาสนจักรแต่ว่าเป็นพระศาสนจักรสมัยก่อนพระเยซูเจ้าและเมื่อพระเยซูเจ้าทรงเสด็จมาในโลกนี้ พระองค์ก็ตั้งพระศาสนจักรยุคปัจจุบันนี้ ได้ปรับปรุงให้ชัดเจนแจ่มแจ้งยิ่งขึ้นโดยมีพระองค์เองเป็น ผู้ตั้งพระศาสนจักรเป็น ศีรษะ เป็น ส่วนสำคัญที่จะทำให้พระศาสนจักรนั้นมีชีวิต คำว่าชีวิตของพระศาสนจักรนั้นก็หมายถึง <coughs> การดำเนินชีวิตของเราซึ่งเป็นคริสตชนที่ร่วมกันนะครับ เรามี <coughs> พระศาสนจักรเรามีหัวหน้าที่เห็นได้ที่เป็นมนุษย์ในโลกนี้ก็คือสมเด็จพระสันตะปาปาเราก็ทราบแล้วพระองค์ก็เป็นประมุขที่เห็นได้ของพระศาสนจักรในโลกนี้ ส่วน ประมุขของพระศาสนจักรผู้ตั้งพระศาสนจักรจริงๆก็คือองค์พระเยซูเจ้าซึ่งครั้งหนึ่งพระองค์ก็เสด็จลงมาแล้วพระองค์ก็เสด็จมาเป็นมนุษย์ ในโลกนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ประกาศผู้ที่บอกไว้ชัดเจนพี่น้องจำได้ในพระสารที่บอกว่า เปโตรใช่ไหมบอกเปโตรว่าท่าน คือศิลา และบนศิลานี้เราจะตั้งพระศาสนจักรของเราใช่ไหมพระศาสนจักรของพระเยซูเจ้า ก็ถูกตั้งขึ้นโดยมีเปโตรเป็นพระสันตะปาปาองค์แรกเป็นหัวหน้าเป็นศิลาและก็สืบต่อมาจนปัจจุบัน ส่วนผู้ที่ตั้งผู้ที่เป็น ดูแลพระศาสนจักรเจ้าของพระศาสนจักรจริงๆก็คือ องค์พระเยซูเจ้า ที่พระองค์ทรงประกาศชัดเจนในพระสารตะกี้ที่บอกให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งในพระศาสนจักรและก็เป็นส่วนที่จะก้าวเดินไปพร้อมๆกันกับพระสันตะปาปากับ พระศาสนจักรก็เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับแล้วก็เรียกร้องความเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้เราทุกคน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของพระศาสนจักรมีส่วนร่วมที่จะทำให้พระศาสนจักรนั้นเจริญเติบโตขึ้นนะครับขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด